สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ก้อยขมค่ะพี่น้องมื้อนี้
ความตายบ่เลือก ตัวสดๆอ่ะ
อืม ถั่วก็สดจากสวนค่ะพี่น้อง อืมผักกาดซ้อยผักกาดน้อยค่ะ ปลูกเองกินเองค่ะพี่น้อง สดจากสวนคือกัน ก้อยขมขมอีหลีค่ะพี่น้อง ขมจริงๆเลย
ผักกาดวาซาบิผักกาดหินครับ
ผักกาดน้อยหินขนาดปานวาซาบิ ขึ้นหลังเลย ผักปลอดสารพิษค่ะ ถั่ว ปลูกเองกินเองสดจากสวนค่ะพี่น้องปลอดสารพิษ มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปให้ด้วยค่ะ ช่องน้อยๆของสุดใจพากินพาเลาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้คลิปต่อไปเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะแหน่เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ